ดหงิดนะพวกเจ้านะ เอาเร็วจะถามอะไรก็รีบถามนะเวลาเดี๋ยวเวลามันจะหมดซะก่อน เพราะเข้ามารอบนี้มันจะอยู่ประมาณ10 นาทีกว่านะ แปลกมีเป็น10ลูกตาแต่ไม่ถามสักคำ งงเลย เร็ว แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะกดแชร์แล้วพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามาเดี๋ยวตอบให้คนละ1คำถามแต่ขอผู้แชร์ก่อน แล้วจัดมานะของขวัญ 9,999 ชิ้น หรือคนละ1ชิ้นก็ไม่ว่ากัน นะ เร็วเซ่ นี่แชร์ยัง